สำหรับใครนะครับ เอฟ ซี ที่แบบว่าเอ้ยอยากเข้ามาดูนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรแต่ถ้าผมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าสามารถเข้ามานะครับเรียนรู้หน้างานจริงได้ขอระยะเวลาก่อนนะครับตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ถ้าใครเคยดูนะครับเมื่อที่แรกเลย มันก็จะเป็นแปลงนาแบบนี้ก็คือหน้านา ฝนตกน้ำท่วม นะครับส่วนหน้าอื่นก็รอปลูกข้าวอย่างเดียวหมายถึงว่าหน้าน้ำท่วมก็ปลูกข้าวส่วนหลังจากปลูกข้าวก็ปล่อยนะครับรกร้างผมก็เลยนะครับขุดบ่อด้านหลังนะครับแล้วก็ถมที่เริ่มปลูกบ้านเพื่อจะอยู่นะครับแต่บ้านยังไม่เสร็จนะครับก็จะได้สองห้องนอนพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน ทีนี้ผมก็สะสมเงินนะครับ นี่แหละขายของขายอะไรมาก็สะสมไว้ทีนี้ก็ถมที่วันนี้ก็คือจะให้ทุกคนนะครับได้เห็นว่าการถมที่ตรงนี้ครับนี่ตอนนี้ถมมาประมาณสัก เจ็ดสิบห้ารถแล้วนะฮะเจ็ดสิบห้ารถก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะมีรถเกตด้วยส่วนราคาดินที่นี่นะครับสองร้อยยี่สิบจนถึงสองร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ระยะทางของผมอ่ะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบรวมเกตเพราะว่า แมคโครครับเขาอยู่ไกลนู้นนะครับถนนอยู่ตรงโน้นนะครับเป็นถนนสาธารณะเนาะแล้วผมก็ทำถนนเข้ามาซึ่งบ้านผมอะครับจะแตกต่างกับบ้านหลังอื่นๆเนาะอย่างเช่นบ้านข้างๆเขาจะติดถนนติดถนนแต่ผมยอมนะครับยอมที่จะอยู่ไกลถนนนะครับเพราะชอบแบบนี้รู้สึกว่าเวลาภัยมาใกล้ตัวมันรู้สึกเราเราเราจะมีเรียกว่าฐานทัพอยู่ไกลอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าผ่านบ้านเข้ามาได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือบ้านสวนผมว่าสไตล์เนี่ยโอเคนะครับก็คือว่าถนนเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นพื้นที่ของบ้าน นะครับส่วนด้านเนี้ยก่อนหน้านี้ก็คือ ทำนาข้าวปีที่แล้วทำนาข้าว ทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับทำให้ยอมเจ็บนะครับแต่จบเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำก็จะไม่ท่วมสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่าง นะอย่างที่ผมบอกไปก็คืออาจจะเป็นร้านส้มตำนะให้คนนั่งกิน สองสาม โต๊ะ สองถึงสี่ โต๊ะครับแล้วก็อาจจะมีซุ้มด้านหน้านะครับขาย พันธุ์เกษตรนะครับที่เราสามารถทำได้เองอันนี้ก็ก็เริ่มจะ ขยับเข้ามาอีกก้าวนึงนะครับก้าวนี้ก็เป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญก็เลยมาอัปเดตนะครับพี่น้องได้เห็นนะเพราะว่าหลายคนติดตามตั้งแต่การขุดบ่อเลย นะฮะ อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกครับส่วนแปลงถัดมานะครับผมก็เริ่มหัดไถใช้รถไถเดินตามแบบนี้เห็นไหมครับจอดอยู่ตรงนี้พี่โรจน์นะครับไร่พิชาภาก็มาช่วยสอนวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนในเรื่องของการคาดหญ้าออกนะครับเก็บหญ้า เนี่ย เพราะว่าหลายคนเข้ามาก็จะได้ความรู้วันหนึ่งนะครับถ้าผมพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เข้ามาได้นะครับแล้วก็ได้พบปะกันเจอกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน นี่เลยครับหลังจากที่ถมเสร็จเนาะเราก็ได้พื้นที่บ้านรู้สึกว่าโอ้โหเป็นบ้านในฝันของหลายๆคนนะครับกว้างขึ้น ตอนนี้ก็ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ขาดที่รั้วนะครับ มีหมามีอะไรเข้ามา อ่า เรียกว่ากินขยะกินอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ถือว่าเดี๋ยวค่อยปรับปรุงในขั้นตอนต่อไป และก็ตอนนี้นะครับปลูก ต้นที่เราอยากกินนะครับ เป็นมะม่วงอกล่องนะครับ ก็จะสามารถโตขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ห่างถนนอยู่พอสมควรนะครับ รถสิบล้อนี่เข้ามาได้สบายๆนะแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับ ทานตะวันดอกสีแดง เริ่มนำต้นพันธุ์นะครับ ที่ได้จากพี่ๆเนี่ยมาดอกแดงนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็น แต่ต้นจะไม่สูงมาก แล้วก็จะมีต้นอะไรอีกนะครับ สนฉัตรนะครับ ที่ปลูกเป็นเมนไว้ ก็จะปลูกไว้หนึ่งต้นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีระยะห่างอาจจะสองเมตรสามเมตรนะครับ ไปไปไปเรียงไปนะครับ ตรงนั้นอาจจะไม่ให้ทางเข้าอีกหนึ่งทางนะครับ มีเงินก็ทำประตูเนาะตรงนั้น แล้วก็อาจจะทำปลูกสนฉัตรไปถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ข้ามไปถึงตรงเสาไฟแล้วก็เต็มหน้าบ้านตรงนั้น ก็จะได้บริเวณที่เป็นต้นไม้ที่ชอบนะครับ เป็นสนฉัตรนั่นเอง แล้วพอมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงที่เราจะเอากระท่อมนะราคาประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทเนี่ย แล้วแต่สเปคนะครับ การใช้งานแล้วก็ยกมาก่อน สอง อันนะครับ เพื่อเปิดร้านให้ลูกค้าได้นั่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกลับบ้านก็ว่ากันไป แต่ถ้ามันดีก็เอากระท่อมมาเพิ่ม ผมก็เลยทำการนะครับ ที่จะ เรียกว่าสร้างสรรค์แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมต้นแบบเนี้ย ผมเคยซื้อมาในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ซื้อมาจากแถวบ้านได้เยอะแล้วนะครับ ขยายพันธุ์ได้เยอะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีข้างห้องน้ำตรงนู้นอีกที่ผมทำพันธุ์ อันนั้นสูงใหญ่มากเยอะมากนะครับ ก็สะสมต้นมะเขือการ์ตูนนะครับ แปลกๆนี่ก็สามารถที่จะนำมาได้ อันนี้จะเป็นต้น ฝรั่งด่างนะครับ ยางอินเดีย ละมุดนะครับ ต้นแอปเปิลจากพี่โรจน์ไล่พี่ชาพาแล้วก็พี่ออยนะครับ ตรงนู้น อันนี้เป็น องุ่นเดี๋ยวจะทำคานแล้วก็เป็นตัว L มาฝั่งนี้ นะแต่ตรงนี้ก็คือ ต้นที่ผมว่าดอกแดงๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะปลูกแถวแดงนะครับ แล้วก็เว้นวรรคไว้นะครับผมก็จะ mark ไว้แล้วอ่าอันนั้นต้นเป็น silver นะครับ ตรงนี้ ก็คือมีระยะห่างนะครับ ของกระท่อมที่วางฟึบจบ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยผมขีดเส้นผมใช้เท้าขีดไว้ปุ๊บ ผมจะปลูกปุ๊บบังเพื่อให้ระหว่างซุ้มที่หนึ่งซุ้มที่สองนะครับ มีเรียกว่า มีความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็วางเมนไว้ตรงนี้ก่อน อ่าแล้วถ้ากิจการมันดีนะครับ ก็ทำเพิ่มส่วนตรงโล่งๆตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็ต้องดีไซน์เพื่อหาเงินเหมือนกันนะครับคนเราต้องหาเงินนะฮะเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นปัจจัยหลักเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการโซนไว้โซนตรงนี้เพื่อจะทำต้นพันธุ์นะครับ หรือจะปลูกพริกโชว์นะครับ หรือจะอะไรเงี้ยก็จะเห็นกัน เพราะว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออก เป็นพื้นที่ว่างไว้เลยนะครับ ส่วนตรงนั้นหน้าบ้านก็ต้องเอาหินลงมา เพื่อจะเดินมาหน้าร้านได้ ไอ้ส่วนที่ผมพูดที่แรกอะหน้าบ้านนะครับ บ้านยังไม่เสร็จนะ แต่เราต้องทำมาหากิน ตรงนี้แทนที่จะเป็นหน้าบ้านมีระเบียงไม่ใช่ทำเป็นร้านก่อนเลยนะครับ ผมก็สะสมมีเงินปุ๊บซื้อเคาน์เตอร์ไว้ก่อนปุ๊บปุ๊บมีเงินก่อนหน้านี้ก็ซื้อตู้กระจกไว้ก่อน เอาเดือนละอย่างนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ขายของไปในตัว อันนี้คือโปรเจกต์ส่วนด้าน ฝั่งข้ามถนนฝั่งไปนะครับผมก็ เรียกว่าเอารถไถมือสองนะครับที่ลงคลิปไปเนี่ย เริ่มมีการ ไถทิ้งไว้นะครับ นี่ตรงนี้เลยจะปลูกพวกพริกนะครับหรือมะเขือเนี่ย ถ้าทำได้ก็จะดีมากๆเพราะว่าเราก็จะใช้ของในแปลงมีมีมีมะละกอที่ปลูกเป็นเมนไว้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่พอก็ซื้อมาเพิ่มแต่หมายถึงว่า บางตัวที่เราสามารถทำได้ครับถ้าปลูกตรงนี้ปุ๊บ คนที่มากินส้มตำนะผมจะทำเป็นร้านส้มตำนะเพราะว่า แฟนนะครับตำส้มตำถือว่าเด็ดมากนะครับ ตรงนี้ก็ยังทำเป็นผ้าขาวฟ้าอยู่นะถ้ามีตังก็จะเป็นรูปเป็นร่างไปเรื่อยๆนะครับก็ เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกนะครับแต่ก็ขายไม่ได้เหมือนกันผมก็เลยต้องทำมาหากินเนาะก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับของพัฒนาการที่เรียกว่าดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ยังขาดอีกหลายตัวนะครับเพราะว่ายังไง เราก็ไม่ได้แบบมีทรัพย์สมบัติจาก พ่อแม่ นะครับซึ่งพ่อแม่เลี้ยงมาก็ดีแล้วเราก็ใช้มันสมองนะครับสองมือ ทำหน้าที่ของเราไปให้ดีที่สุดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Okay.
@fishhead เก้าเก้า